สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะร้านของเรามี ฟอร์ด 77 นะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมติดคีบเลย ติดคีบของค่ายปัญญานะคะ ตัวนี้มีเล่มทะเบียนนะคะ สภาพพร้อมใช้งาน ใช้งานได้ทุกระบบพร้อมคานคีบนะคะ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พร้อมใช้งาน หรือจะแยกเฉพาะคีบก็ได้นะคะ แยกเฉพาะคีบ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถตั้งพิกัดมาได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ นะคะ ร้านของเรานะคะจะส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะคะ หากลูกค้าสนใจสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ